กี่บาทขึ้นแล้วทำไงก็จะจัดการยังไงจะแก้ปัญหาไงกันแล้วก็เลยมานั่งคุยกันเมื่อวานตอนวันนี้ที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันนะครับเราถือว่าน้ำตาลทรายวันนี้เป็นสินค้าควบคุมนะครับภายใต้การดูแลของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
นับเป็นการล้มระบบตลาดเสรีของอ้อยและน้ำตาลที่ดำเนินการมาตั้งแต่มกราคม 2561 จากที่ไทยผู้ส่งออกน้ำตาลอันดับ 2 ของโลกถูกบราซิลผู้ส่งออกรายใหญ่อันดับ 1 ฟ้องต่อองค์การการค้าโลกว่าไทยอุดหนุนน้ำตาลส่งออกด้วยการจ่ายเงินเพิ่มให้กับชาวไร่ผ่านกลไกกองทุนอ้อยและน้ำตาลทราย นำมาสู่การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่จากที่เคยเป็นสินค้าควบคุมราคาของกระทรวงพาณิชย์ก็หลุดออกมาทันที ต้องยกเลิกโควต้าจำหน่ายน้ำตาล ลดบทบาทกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายที่จะแทรกแซงราคาอ้อย
อย่างปีก่อนหน้านู้นเราก็กำหนดที่18 บาท 25 ตังค์19 บาท 25 ตังค์
ปีที่แล้วเท่าไหร่
ปีที่แล้วก็ เรากำหนด 18 บาท 25 ตังค์กับ19 บาท 25 ตังค์แล้วก็มาปรับเพิ่มเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่าให้ปรับเป็น 19 บาทกับ 20 บาท แล้วแต่ชนิดน้ำตาลคือขาวธรรมดาขาวบริสุทธิ์เพิ่งปรับนะครับปรับตามกลไกเงื่อนไขของ ระเบียบพระราชบัญญัติที่เรากำหนด
เมื่อน้ำตาลกลับมาเป็นสินค้าควบคุมอีกครั้งอย่างเบ็ดเสร็จ ราคาขายจึงคงเดิม น้ำตาลทรายขาวหน้าโรงงานกิโลกรัมละ 19 บาท น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ 20 บาท ส่วนราคาขายปลีกในเขตกรุงเทพและปริมณฑล น้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ 24 บาท น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ 25 บาท ส่วนการส่งออกตั้งแต่ 1 ตันขึ้นไป ต้องขออนุญาตจากอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมาดูแล 31 ตุลาคม 2566 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ทำให้ประกาศของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายที่ต้องการปรับขึ้นกิโลกรัมละ 4 บาทหมดความหมาย และต้องออกประกาศใหม่ไม่ปรับราคา ที่ประชุมครม.ยังมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ภายใต้พรรคเพื่อไทยดูแลเรื่องราคาขายทั้งระบบ กระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้พรรครวมไทยสร้างชาติดูแลเกษตรกรชาวไร่อ้อย แต่เมื่อไม่ขยับราคาน้ำตาลก็ทำให้ราคาอ้อยไม่ขยับเช่นกัน ชาวไร่อ้อยกว่า 2 ล้านคนกำลังเสียโอกาสจากราคาน้ำตาลในตลาดโลกที่อยู่ในขาขึ้นในภาวะที่ต้นทุนการผลิตเพิ่มไปแล้ว 3 เท่า ผนวกกับปัญหาภัยแล้งที่ผลผลิตลดต่ำลงจากที่เคยมีอ้อย 120 ล้านตันคาดว่าปีนี้จะเหลือเพียง 75 ล้านตัน
อ้อยลดจากเดิมลงไปจากเดิมปีที่แล้ว6หรือ7ล้านตันตอนนี้เหลือแค่4ล้านตันในเขตนี้แล้วโรงงานมี9โรงลองหารกันดูครับ
มันเป็นเพราะอะไรคะพี่ที่ว่าปริมาณมันลดลงขนาดเนี้ย
ก็ตั้งแต่กี่ปีอะราคาอ้อยไม่ขึ้นไม่จูงใจ ถูกไหมครับแล้วปุ๋ยก็มาขึ้นกระชูดแล้วแถมยังมาโดนแทนที่ปีนี้เป็นโอกาสของชาวไร่อ้อยที่จะได้อ้อยที่มีราคาถึงยังไม่ครบคุมต้นทุนแต่ถือว่าดีที่สุดที่เราจะได้ยินมาคือ 1,400 ปรากฏว่ารัฐบาลไม่ยอมให้ขึ้นราคา4 บาท 1,400 สูญสลาย นี่เรียกว่าช่วยเกษตรกรแหละครับ ทั้งที่ตรงนี้มันออกมาเนี่ยจะช่วยรัฐบาลโดยไม่ต้องมายุ่งแล้วผมก็บอกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าอ้อยมันเป็นพืชเกษตรไม่สมควรไปยุ่งกับกระทรวงอุตสาหกรรมหรือกระทรวง พาณิชย์เลย
ความไม่พอใจขององค์กรชาวไร่อ้อยปะทุขึ้นมาเตรียมต่อต้านไม่ยอมให้โรงงานขนน้ำตาลออกมาขายด้านนอก แต่เมื่อได้พบและหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เสียงก็แผ่วลงจากแนวทางตั้งคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายหาทางออกร่วมกันกำหนดกรอบเวลาไม่เกินเดือน หากมีทางออกที่เหมาะสมก็พร้อมยกเลิกให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม ในทางกลับกันหากยังฝืนคุมราคาน้ำตาลยาวออกไปบราซิลมีสิทธิ์ที่จะมองได้ว่าไทยกลับไปใช้มาตรการอุดหนุนและร้องต่อองค์การการค้าโลกได้อีกครั้ง ขณะที่เหตุผลรัฐบาลชี้แจงว่าน้ำตาลขึ้นราคาจะกระทบในวงกว้าง แวดวงอ้อยและน้ำตาลกลับมองต่าง มีใครกระซิบอยู่เบื้องหลังสั่งยับยั้งไม่ให้ขึ้นราคาหรือไม่ เพราะเส้นทางน้ำตาลที่ออกจากโรงงานผลิตส่วนใหญ่ไหลไปยังกลุ่มอุตสาหกรรมของสินค้าพึ่งพาความหวาน ต่างจากครัวเรือนที่บริโภคในสัดส่วนไม่มาก หากรัฐบาลยอมแลกด้วยรายได้ของชาวไร่ที่นับวันจะล้มหายตายจาก รวมถึงข้อพิพาทการค้าระหว่างประเทศที่อาจปะทุขึ้นกับใครบางพวกบางกลุ่ม อนาคตอุตสาหกรรมน้ำตาลไทยที่เคยยิ่งใหญ่อาจเหลือไว้แค่ความทรงจำ พิมพิมลปัญญานะข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน